สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
เอ เจ็ด เอ้ย เอ แปด
อันนี้เป็นรุ่น
น่าจะเป็นที่ จอ
iPad mini สอง นะคะ
เครื่องดับเอง
เดี๋ยวเรามาเช็คจอกันเลยนะคะ
ขึ้นโลโก้ แล้วก็สัมผัสไม่ได้
พัดนะคะ
ต้องล็อกหน้าจอบ่อยๆอะไรให้ไปไหม
นี่นะคะ
ไหน แปลอะไร
ไม่ลายมือเขามัน
เอ
ไม่รู้ว่าจะ
ก
เซล็
สัมผัสนะ
เซล เซลเป็นไอที เซล เจ็ดพันสามร้อย
เนี่ย
ทำไม
อืม
สัมผัสได้นะจ๊ะ
สอง
ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
ไม่ว่าจะใคร
คืออะไร
ปุ่มเพิ่มเสียง เสียงกดได้ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
ทำเลย ใช่ครับ
จะเปลี่ยน
ต่อไปกล้องนะคะ
มันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เอาเอาไว้โต๊ะเจน
สองสามสี่ห้า
กล้องหลังใช้ได้นะคะ กล้องหน้า
มีจอยเจ็ดเหลือปะล่ะ
กล้องหน้าใช้ได้นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้ ต่อไปรูชาร์จ ต่อไปรูชาร์จ ชาร์จเข้านะคะ ปุ่มโฮมกดได้ ต่อไป เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ไม่กินฝุ่นเหรอ ไม่ค่อยอยากออกเลยหนาวหนาว
โอ้ยหนาวหนาวต้องเจอแล้วอุ่น
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็คเช็คเช็คบันทึกวิดี กล้องหลัง
ไม่เจออะไรอุ่นๆไม่รู้
ดูสิพี่พลอยไม่เคยปฏิเสธเลย
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ก็หิวอะ ก็เจอตอนหิวอะ
ใช้ได้ ต่อไป Wi-Fi Wi-Fi ใช้ได้นะจ๊ะ นะคะ เช็คเสร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ